เดี๋ยวเราลองไฟทีนี้มา เป๊ะไหม อ้าวแรงเลยครับทีนี้ดูดูชัดๆเลยเนี่ย เนี่ยของแท้ เนี่ยแตกเปี้ยๆเลยเนี่ยสรุปกล่องไฟเสียครับนะ ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่งอ่าวันนี้มางานซ่อม งานซ่อมไม่ขาดมือครับวันนี้ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ นี่ Honda Dream หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับไม่มีไฟนะครับก็ไล่มาจากหัวเทียน มาสายมา สายคอยไม่มีไฟนะครับเช็คดูแล้วครับมาจะมา มาเช็คให้ดูครับกล่องวัดดีเสียกล่องยังไงครับ อ่า วิธีวัด ว่ากล่องมันเสียมันดีครับนี่มีไฟนะครับไม่มีไฟ เช็คไล่มาแล้วถึงถึงถึงคอยหัวเทียนนะถึงตรงเข้าคอยก็ไม่มีไฟนะครับ แต่ไฟขดลวดมีนะครับวัดดูแล้วมีหรือว่าสังเกตตรงนี้ก็ได้ครับ ยันดูครับนี่ไม่มีแบตนะครับ นี่ครับเห็นไหม นี่แค่นี้ก็รู้ว่ามัดไฟมัดไฟดีครับนี่มี มีไฟครับมัดไฟดีเนี่ย วัดออกมาแล้วนะครับทีนี้ก็จะมาเช็คกล่องนะครับ ก็ดูที่กล่องทีนี้ เช็คดีเสียยังไงมาจะวัด ทำให้ดู อย่างคนว่าไฟไม่มีไปสั่งมัดไฟไปสั่ง puncher อย่างนี้ก็มาก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวกล่องเสียนะครับนี่วัดไฟนะครับวัดไฟสังเกตเข็มนะครับเข็มมิเตอร์เห็นไหม สายสีเขียวนี่คือสายกาวนะครับเราเอาฝั่งกาวลบมาจับสีเขียวก็ได้ครับหรือว่าจับที่โครงก็ได้ครับนี่ครับนี่คือไฟแช่นะครับสีแดง ไฟแช่หรือว่า ถ้ามีแบตเตอรี่นะครับมีแบตจิ้มไปไฟเข็มจะขึ้นเลยนะครับมีแบตเตอรี่อันนี้แบตไม่มีนะครับนี่จิ้มไปก็ไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็คือ puncher นะครับ puncher ก็ตามเลยตามนี้เลยครับสีน้ำเงิน ก็เป็นน้ำเงินเหลืองนะครับ แล้วก็ไฟออกไฟออกตัวนี้ ก็จะเป็นดำดำเหลืองนะ ก็มีแค่นี้นะครับ สีเขียวคือกาวนะครับสีเขียวคือกาวนะครับสีแดงคือไฟแช่ จะแรงครับตัวนี้เราจะยันให้ดูสีแดงก่อนนะครับจิ้มสีแดงก่อนดูเข็มมิเตอร์ ตีขึ้นเลยนะครับเห็นไหม จึ๊บนี่ไฟมี จึ๊บนี่ยันค่อยๆ puncher นี่ไฟจะนิดเดียวครับ puncher นี่ตัวนี้ puncher ก็ puncher ก็จะมีไฟนิดเดียวนี่ครับกระดิกนิดเดียวครับเนี่ยเข็มกระดิกนิดเดียว เนี่ยเนี่ยกระดิกนิดเดียวมีใช้ได้ครับมีไฟ puncher ตัวตัวออกนี่ครับตัวไฟออกตัวนี้ดู เนี่ย จิ้มตรงไฟออกนะครับไฟออกไปคอย นะครับไม่กระดิกเลยนะครับ กล่องไฟเสีย นะครับ กล่องไฟเสียมีมีไฟออกเลยนะนี่ ไม่มีเลยครับนี่